ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
ไปได้ร้านก๋วยเตี๋ยวมีนา โพสต์เลย1 พคเปิด30รัฐบาลบอกว่า เริ่มวันที่1 พคห้ามกินในร้าน จ้าถึงไร่แล้วค่ะถึงไร่แล้วค่ะ พอโควิดเข้ามาแล้วก็เลยไปขุดบ่อไว้ตอนนี้ลงทุนทั้งหมดจากตอนนั้นถึงตอนนี้1.8 ล้าน
มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่พี่เขียวพยายามจะฉีกจากความเป็นตัวเองแล้วก็มีรุ่นพี่ในวงการเตือนสติตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นพี่
คนอยากเห็นเราสวยไหม เราอยากเป็นกับคนอยากเห็นเนี่ยมันคนละอย่างกัน
นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่เรื่องจริง Night Life ครับซึ่งเราจะมาพบกันเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์แบบนี้ 4 ทุ่ม 40 นาทีโดยประมาณทางช่อง 7 HD ครับคุณผู้ชมครับช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าเส้นทางชีวิตเนี่ยล้วนต้องผ่านคำว่าสำเร็จและก็ล้มเหลวซึ่งการข้ามผ่านเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยย่อมมีทั้งความเครียดความทุกข์และก็ความสุข แขกรับเชิญของเราเช่นเดียวกันเลยนะครับเขามีชีวิตที่ผ่านมาก็เรียกว่าทั้งสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จแต่อาจจะไม่เหมือนกับหลายๆคนตรงที่ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือพบกับวิกฤตที่หนักหนาอย่างโควิดในตอนนี้เธอก็จะมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มให้กับมันเสมอเรื่องจริง Night Life ขอต้อนรับเจ้าแม่ก๊อปปี้โชว์อารมณ์ดีพี่เจเน็ตเขียวครับ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น
พี่เขียวเพลงที่เปิดตัวเมื่อสักครู่เนี้ยมันชื่อเพลงอะไรนะพี่
ค่ะ ค่ะ น้ำตาหล่นบนที่นอนค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกเปิดเพลงได้เปิดตัวได้เพลงนี้
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง <laughs> ช่วงนี้ใครๆก็มีน้ำตากันทั้งประเทศแล้วค่ะ
อ๋อส่งเพลงนี้กับแฟนรายการของเราคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราได้เจ้าแม่ของก๊อปปี้โชว์มารายการเราทั้งทีอ่ะมันต้องมีโชว์ความสามารถกันนิดนึงได้ไหมพี่
<laughs> ได้ค่ะ
นิดนึงนะเอาแบบว่าคนที่ผมสนิทมากสุดก่อน
ใครคะ
คริสติน่าอากิล่า
ไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาเสียงพี่ตินาเขาจะสะบัด
โอ้
ใสเล็กแล้วก็สะบัด ไปด้วยกันนะ
อันตมิง
ไม่เอาอะอะไรเงี้ยเขาจะสำเนียงฝรั่งไงคะ
อันนั้นคือสไตล์พิตินา
ใช่
ไทยบ้างพี่ใหม่เจริญปุระ
เก่งมาจากไหน
พี่ใหม่นี่คือเสียงก็จะใหญ่
ใช่เสียง
แล้วก็แหบ
ก็กระพุ้งเราต้องโชว์กระพุ้งแก้มนิดนึง
อืม
เก็บใจไว้อย่างงี้มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเสียงออกมาจากกับชนกระพุ้งแก้มแล้วก็ออกมาเสียงจะทำให้เสียงหนา
อ่าใช่ ยุ้ยญาติเยอะ
อ๋อยุ้ยญาติเยอะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียพี่ยุ้ยเขาจะเป็นเวลาเต้นเนี่ยเขาจะต้องแบบผมสั้น
อ่า
เขาจะต้องอย่างนี้ค่ะ วิธีเต้นเขาอะเราต้องเก็บไอ้ลักษณะเต้นเขาด้วย
อ่า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียล่ะคะก็ร้องกับพี่ทศพลหิมพานต์ช่วงนั้นดังๆ
เอาคนนี้บ้างดีกว่าที่ผมชอบมากปามี่
ปามิจาดาดาดังจาดังจาดังจาดาจาดัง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 
เสียงปามี่มันต้องก๊อปตรงไหนพี่
ใช่เขาเสียงเขาอะออกมาเหมือนจะบางและเบาแต่
จุดเด่นคือตรงไหน
ปามี่เนี่ยเขาไม่ใช่คนเสียงเบานะคะ
อืม
คือเขาเป็นคนใช้เสียงใช้เทคนิคเสียงออกมาแล้วเสียง มันไม่ใช่บางมันมีความปล่อยออกมาไม่เต็มแต่เพราะ
ถ้างั้นขอ
<laughs>
จบแบบยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เลยนะพี่
ยิ่งใหญ่เลยค่ะ
จินตลาพูนลาภ
จินตลา เนี่ยมี
เฮ้ย
<laughs> จินตลาต้องเป็นผมบ๊อบไงวันนี้พี่ลืมเอาบ๊อบมาค่ะพี่ก็เลยเอาหน้าม้ามา
เอาได้
พอใส่มาปั๊บโอ้ลิซ่าแบ็คพิงค์เลย <laughs> อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
<laughs> ผมขอจินตลาไม่ได้ขอลิซ่า
นี่ค่ะนี่ค่ะ <coughs> กลับสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเมื่อนี้น้องจินมารายการนี้ก็ขอฝากให้ทุกท่านเมตตารักน้องจินเมตตาน้องจินอย่าลืมเจเน็ตเขียวเด้อค่ะ
พี่จริงเลยพี่เขาบอกว่า30 ปีก่อนนะเนี่ยคือถ้าเห็นไมเคิลตังที่ไหนต้องเห็นเจเน็ตเขียวที่นั่น
2541 พี่ไปอยู่วงพี่ตังนะคะ41ถึง42อยู่แค่ปีเดียวเอง
อ๋อเหรอ
พี่ตังก็แยกวงแล้ว
แล้วพี่ไปแย่งวงเขาด้วยใช่ไหม
พี่ไปแย่งวงเข้ามา <laughs> ที่จริงๆอ่ะพี่ตังก็บอกว่าไอ้เขียวอ่ะมันดังแล้วแยกวงแต่จริงๆไม่ใช่พี่ตังอ่ะดังก่อนหนู
อืม
ดังก่อนเขียวนะคะดังก่อนเพราะว่าพอไปออกรายการปั๊บทำฮอทดอกไปเลยทิ้งวงเลยอ่ะ
อืม เออ
ทิ้งเราก็เลยเป็นภาระของเราเวลาเราขึ้นเวทีเมื่อไหร่เราก็จะบอกว่าเจเน็ตเขียวและผัวทั้งห้าผัวทั้งห้าอยู่ตลอด
<laughs>
กลายเป็นมุกไป
และกับวงนั้นพี่อยู่ได้นานไหม
The Great อะคะอยู่ตั้งแต่ 2542 อยู่ประมาณ 7-8 ปีอะค่ะ
คือทัวร์ด้วยกันตลอดเลยเหรอพี่
ทัวร์ด้วยกันตลอดเลยค่ะไปอยู่พัทยาไปอยู่บางแค <laughs> ไม่ใช่บ้านบางแค
อะ
<laughs> ไปอยู่แบบแถวคือถ้าเราไปเล่นที่ไหนก็ตามจะมี3 เดือน 6 เดือนในการเล่นเทคในเล่นผับไปอยู่พัทยาก็มีการทำ
ครับ อืม
contract อยู่3 เดือน 6 เดือนทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สมัยก่อนเนี้ยวันหนึ่งวิ่งกี่งาน
เมื่อก่อนเนี่ยพี่วิ่ง4ที่ก็
ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ไม่มีวันหยุดเลย
ใช่
พี่แต่สมัยก่อนน่ะพี่วิ่งงานเยอะอย่างเงี้ยแสดงว่าพี่ก็เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ
ตอนที่วิ่งงานอ่ะยังซื้อบ้านไม่ได้ค่ะ
ซื้อบ้านได้เลยไหม อืม
เพราะว่ายังไม่ได้เป็นเจเน็ตเขียว
ครับ
ตอนที่มาเป็นเจเน็ตเขียวนะซื้อบ้านได้เลย
เงินสดเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่วิ่งร้องเงินก็ยังไม่เยอะพอมาเล่นกับวงพี่ไมเคิลตังพอพี่ตังออกไปแล้วเราก็วิ่งร้องไปร้องพัทยา
อืม อืม
ไปร้องอะไรอย่างนี้แล้วมีรางวัลด้วยค่าตัวไม่เท่าไหร่แต่รางวัลน่ะเยอะ
รางวัลนี่คือ
รางวัลวันละหมื่นวันเป็นหมื่นนะคะ
รางวัลคืออะไรพี่
รางวัลคือทิปที่มาให้หน้าเวทีในเทคในผับ
อ๋อเงินทิปเหรอ เหรอ
พี่ให้พี่โชว์ดื่มปั๊บพี่ก็ได้แล้วโชว์ดื่ม
ผมเคยไปดู
พี่ก็ได้
ผมจำได้กลับมาเมืองไทยใหม่ๆผมมีโอกาสได้ไปดูพี่ดื่มที่ผมถ้าจำไม่ผิดพี่เคย
ฮ่องกงมาให้
พี่ต้องเอาเป่าแบงค์ร้อยมาพันขวดด้วยป่ะ
ใช่
นั่นแหละผมจำได้
พอน้ำเปล่าเป็นแบงค์ร้อยพันขวดบางคนก็500น้ำ500เราก็กินตาลุกแล้ว
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมคะที่บางคนก็จะมีเป็นแก้วเป็นวิสกี้
อืม อืม
กินไม่ได้แต่กินไม่ได้แต่ก็พยายามกินแต่พยายามเลี่ยงเอาอะ
อืม
ว่าแบบไม่เยอะถ้าเยอะๆเราก็ไม่กิน
ครับพี่
แล้วเพราะพี่เป็นคนกินเหล้าไม่ได้กินแล้วเสียงแหบ
อ๋อเหรอ
ทีนี้ใช่เบียร์นี่ก็คิดว่าเป็นมีคนมาบอกว่าเบียร์คือหัวอาหารอะไรนะ
อ่า
เป็นข้าวอะไรที่เขาทำใช่ใช่แต่มันก็มีวิสกี้อยู่ดีมันก็มีเป็นความเมาอยู่
เป็นข้าวใช่พี่ อืม
แต่เป็นขวดเล็กเขาก็พันเงินมา 2,000
โอ้โห
กินน้ำได้100 เดียว500แต่เบียร์ 2,000
แล้วกินไหม
กิน
คืนหนึ่งทิปเยอะสุดได้เท่าไหร่พี่รวมกัน
เป็น2-3 หมื่น
โอ้โหนั่นคือทิปอย่างเดียว
ต่อคืนหนึ่งเล่นในเทคเล่นทุกวันคนก็มาให้ทุกวันคนมาจ้างเล่นทุกวันทั้งที่ร้องตรงนั้นแค่วันละ1 ชั่วโมงเท่านั้น
อืม
แล้วร้องสลับกับพี่ตังร้องขั้นกับพี่ตัง
พี่ต่างได้ทิปเท่ากันไหม
ของพี่ตังเขาก็ได้ของเขาของเราอะเราจะได้ของเราตอนนั้นอะเงินสะพัดมากพอ
เออ อืม
ออกจากวงพี่ตังเรามาเล่นเองไปอยู่พัทยายิ่งได้เยอะกว่านั้นเยอะเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
พอ
เก็บเงินเป็นว่าเล่น
มีชื่อเสียงมาก็มาพร้อมเงินแล้วมันก็มาพร้อมกับของแบรนด์เนม
ใช่ <laughs> ตอนนั้นเหรอคะก็
ตอนนั้นพี่ติดแบรนด์เนมขนาดไหน
พี่ไปเล่นพอร้องเพลงพอมีอัลบั้มมีงานในวงการปั๊บ ไปเล่นไปร้องเบลเยียมกับพี่ยิ่งยงไปเจอพี่ทิพย์
อืม อ๋อพี่ยอง
ใช่กับพี่ทิพย์บอกเขียวพี่ทิพย์มาเปิดโลกทัศน์
อืม
ในเรื่องของแบรนด์เนม เราอะทำงานหนักทำงานเหนื่อยได้เงินเยอะเราก็ต้องให้รางวัลของเราเองเราชอบอะไรเราก็ซื้อ
อืม
เรามีความสุข
ตอนนั้นเยอะขนาดไหนพี่
ก็หลายใบนะคะมีหลุย แล้วก็มีลูกหลุยมีน้องหลุยมีญาติหลุย
อืม <laughs>
มีลุงหลุย
หลุยอย่างเดียวเลยเหรอแบรนด์อื่นไม่มีเลยเหรอ
มีพ่อหลุยแม่หลุยด้วย <laughs> อันใหญ่เลยค่ะค่อยๆเล็กค่อยๆเล็กค่อยๆเล็กจนถึงใบละใบเล็กๆแค่เนี้ยใบเรา
เออเออเออ เออ
เกือบ20,000เงี้ยก็ซื้อเนี่ยใบเนี้ย
ครับ มองกลับไปณวันนี้พี่ตอนที่เราใช้ชีวิตในการช้อปปิ้งตอนนั้นน่ะ เราได้ข้อคิดอะไร
<sighs> ตอนนั้นคือนาทีนั้นมันก็มันอยู่ที่คิดมากกว่าว่า มันตอนนั้นมันเป็นความชอบ
อืม
ก็ซื้ออย่างที่ตัวเองชอบ
ใช่พี่
ใช่ไหมคะแต่นี่พอเรามาตรงนี้เราพอมาทำธุรกิจหรือมาอยู่ในชีวิตประจำวันที่เรื่องมันเจอเรื่องของโควิดเจอเรื่อง ของการใช้เงินที่ต้องประหยัดต้องเซฟก็มานั่งย้อนคิดว่าโอ้ถ้าตอนนั้นน่ะเราไม่ฟุ้งเฟ้อในเรื่องตรงนี้เนาะเราก็คงจะมีเยอะกว่านี้
อืม มันทุกคนต้องผ่านพี่
ใช่นาทีนั้นเราไม่เสียดายหรอกเนาะถึงเรามันมีความสุขในการอยากได้แต่นี่พอ
อืม
ช่วงหนึ่งของการคิดได้ <laughs> ของการคิดได้ <laughs> พอคิดได้ปั๊บเราก็ทำให้เรา ดีนะที่เราได้สติ
อืม
ขึ้นมาเพราะว่าสามีพูดคำหนึ่ง ว่าอยู่กันมา10 ปีหนี้ยังไม่หมด ใช่ก็เลยทำให้เรา
อ๋อ
ปรับเปลี่ยนไปอย่างที่บอกอ่ะ
ครับพี่
ก็คือเอาไปขายหมดเลย
อ๋อแล้วขายหมดเลยเหรอ
ขายหมดเลย
ไม่มีเก็บอะไรไว้เลยเหรอ
ไม่มีกระเป๋าทุกวันนี้ยังใช้กระเป๋าผ้าอยู่เลยค่ะ <laughs> ไม่รู้กระเป๋าผ้า
เออจริงด้วย เออดีอ้าวงั้นถ้าอย่างตอนนี้เลยพี่ถ้าต้องใช้เงินจะเสียเงินไปกับเรื่องอะไร
จริง ถ้าเสียเงินไปกับเรื่องก็ซื้อต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อต้นไม้ซื้อปุ๋ยซื้ออะไรให้เขาแล้วก็ซื้อของให้แม่ซื้อของให้แม่ที่แม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็ต้องพิจารณาดูว่ามันได้ประโยชน์ได้ความสุข
อืม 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 งั้นแสดงว่าพี่อยู่ในวงการเนี้ยแจ้งเกิดในวงการนี้มาทั้งหมดกี่สิบปีแล้วพี่
ถ้าเป็นร้องเพลงนี่
อืม30 ปีแล้ว
31 ปีเนาะ
จนถึงทุกวันเนี่ยพี่คิดว่าอะไรในตัวพี่ทำให้ไม่เคยหายไปไหนจากวงการ
ความขยัน <laughs> อะไรในตัวพี่เพราะพี่เป็นคนที่ใครให้อะไรพี่ก็ทำหมดใครให้อะไรเราก็เปิดรับอยู่ที่เราขยันไง
อืม อืม
เราก็รับหมด
แต่พี่ขยันจริงๆพี่เป็นคนที่ขยันและเก่งมากด้วย
ขยัน ใครให้พี่ทำอะไรพี่ก็จะทำเพราะฉะนั้น เราถ้าเราไม่เลือกงานก็เข้าตลอดเหมือนกัน
สำหรับผู้หญิงที่มีงานเยอะอย่างพี่โควิดกระทบไหม
โอ้ย 100% <laughs> โอ้ย
โอ้สูงขนาดนั้นเลยเหรอ เอาแบบงานโชว์นะ
งานโชว์
กระทบไหม
โอ้ยงานนะคะ <laughs> ไม่เลื่อนเลิกเลย งานไม่มีเลื่อนค่ะเลิกไปเลย
ผู้ชมเห็นไหมครับว่าเขาบอกว่าถึงแม้ว่าโควิดเนี่ยจะกระทบงานขนาดไหนแต่ว่ายังไงก็ตามไม่เห็นเธอทุกข์เธอยังมีรอยยิ้มอยู่ ทำยังไงพี่
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เจอกันหมดทุกคนเราต้องคิดอย่างนี้ว่าคนที่ลำบากกว่าเราก็ยังมี
อืม อืม
แล้วทีนี้ตอนนี้ที่เราจะทำได้คือให้กำลังใจกันและกันและทำให้ตัวเราปลอดภัยโดยการที่แบบอยู่ยังไงอยู่ในบ้านยังไงโดยที่แบบว่า <laughs> ไม่เปลือง <laughs> ไม่เปลือง
ไม่เปลือง ยังไงพี่
ก็ซื้ออะไรทำอะไรที่มันแบบว่า คืออยู่ได้หลายๆวันอะโดยไม่ต้องแบบว่าต้องไปกินอาหารหรือสั่งอะไรที่มันแพงๆมากินก็แล้วพี่อยู่บ้านนี่ไม่ค่อยจะสั่งอะไรมาแพงๆนะคะ
อืม แล้วแบบพวกงานอีเวนต์งานโชว์ตัวเขาเริ่มติดต่อกลับมายังพี่
ยังเลยค่ะ
ยังเงียบอยู่เลยเหรอ
หายเงียบเลยค่ะภาษาอีสานนี่มิดซีรี
<laughs> อะไรนะ
มิดซีรี
มิสมิ
มืดเงียบ
มิซิลี
เงียบ มิดมิดซีรีเงียบมิดเงียบสนิทนะคะ
เป็นความรู้ใหม่ของผมจริงๆพี่แต่อย่างน้อยก็ยังบอกนะครับว่าไม่ว่าจะหนักขนาดไหนเธอคนนี้ก็ยังยิ้มได้
ยิ้ม
พี่นอกจากงานโชว์ที่มิสซิลีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม ข้อมูลที่ผมได้มาคือพี่ยังมีธุรกิจรีสอร์ทด้วย ที่เคยหมดไปหลายสิบล้าน
โอ้ไปหมดแล้วค่ะรีสอร์ทพี่ไปหมดแล้ว
<laughs> อ้าวแล้วไล่โคราชอ่ะ
ไร่ที่โคราชไร่มี
ยังอยู่
ใช่ค่ะรีสอร์ทพี่ยกให้เพื่อนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
เพื่อนที่ติดหนี้พี่ตอนนี้ยังให้เงินไม่ครบด้วย7 ปีแล้วให้เงินยังไม่ครบยังเหลืออยู่2 ล้านค่ะแต่พี่ได้ที่ที่โคราชมาก็โอแค่นี้ก็พอแล้วก็รอเขา
เหรอ อ๋อรีสอร์ทไม่ work ไล่โคราชตอนนี้มีอยู่ ค่ายเพลงที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับโควิด
ค่ะกลับไปแล้วค่ะทุกคนกลับแยกย้ายกันไปอยู่ใครอยู่จังหวัดอะไรบ้านไหนไปอยู่กับบ้านลูกไปเรียนหนังสือเรียนได้ไปเรียนเลย
แล้วจะมีอีกไหม หลังโควิดจะมีไหมหรือไม่เอาละ
คง ดูหน้าแล้วค่ะคงไม่มีแล้วค่ะ
<laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะได้ข่าวว่ากำลังจะเปิดตอนช่วงที่รัฐบาลบอกให้ทุกคนกลับให้ทุกคนต้องซื้อกลับบ้าน
นี่แหละค่ะทุกอย่างมันซาหมดแล้วทุกอย่างมันไม่มีแล้วระลอกใหม่มันก็ไม่มีระลอกใหม่มันมาเมษาเนี่ย
อืม อืม
ไปได้ร้านก๋วยเตี๋ยวมีนา
โอ้โห
ไปเจอมีนาไปตกลงกับเขาเรียบร้อยเมษาเข้า
พอดีเลยพี่ เอาแล้วได้เปิดไหม
ไม่ได้เปิด เงียบก็คือเมษาพอได้ร้านปึ้งเราก็ทำเลยค่ะ
อืม
ทำปั๊บโควิดเข้าโควิดเข้าเราก็รอดูสถานการณ์
อืม
เราก็โพสต์เลย1 พ.ค.เปิด
ใช่แล้วรัฐบาลก็ออกมาบอกว่า
30รัฐบาลบอกว่า เริ่มวันที่1 พ.ค.ห้ามกินในร้าน
<laughs> ให้ซื้อกลับบ้านนั่งที่ร้านไม่ได้
ซื้อกลับบ้านก็ไม่ได้ร้านเราก็ยังเพิ่งจะเปิดชื่อก็ยังไม่ติดไม่มีคนรู้จักด้วยว่าขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออ เออ เออ
แล้วที่ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือ LINE MAN ยังไม่มียังไม่ได้ลงทะเบียน location ยังไม่มีต้องลง location ก่อน2 อาทิตย์แล้วถึง LINE MAN อีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะได้ครับนี่คือที่มาของการที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> เอาอย่างนี้ชีวิตของผู้หญิงคนนี้นะครับยังมีเรื่องราวให้น่าติดตามอีกเยอะแยะมากมายและอยากจะรู้ว่าไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวจริงมันชื่ออะไร <laughs> มันตั้งอยู่ที่ไหนเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวช่วย PR สักครู่เดียวที่เรื่องจริงในไลฟ์ครับ
จ้าถึงไร่แล้วค่ะถึงไร่แล้วค่ะ พอโควิดเข้ามาเราก็เลยไปขุดบ่อไว้ตอนนี้ลงทุนทั้งหมดจากตอนนั้นถึงตอนนี้1.8 ล้าน พี่อยากให้ไร่อีเจ้ยเนี่ยเป็นผลไม้ออร์แกนิกเป็นจุลินทรีย์ที่มีผลแล้วเอามือปัดแล้วกินได้เลย
เรื่องจริง Night Life